เลย แล้วเขาไปร้องเรื่องไอ้งบน้ำพร้อมได้ดึงขึ้นมันเลย
เก่งเก่งเขียนว่าเล้งอยู่
เป็นระบบเด้อ
เอาก็ยังว่าข่อยว่าเอ้าไปยิงย้ำเจ้ามีบักทุเรียนตะมึงเด้อ
อ๋อเพิ่นมีเห็นบอกลงอยู่
บ้านเฮา
ค่อยดกค่ะ ตอนนี้มันมาดก
นี่ข้างกระตอขวนไว้ไหม
เสื้อโยก
สะดวกมือใดโทรหา
ย่าเบิ่งขวนนะครับท่าน ขวนมันต่อกันเนี่ยบ่ต่อกันเนี่ย
ยุ้ยทายมาได้ยุ้ย
เรื่องได้กินนี่สุดยอด
อีเด้สวนทุกถอนบ่ออกไปสวนไปแม่
ว่าได้ขายไลฟ์สุดแล้ว
บ่ครับ
ว้าว
เอามุมอยู่น้ำแดงไอ้ท่าน
8 ปีก็ผ่าน
คนนั่งลงลูกนั่งนั่งนั่งคน
นะคะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนี้มันหัวชีวิตมันปลอดภัยเลย แต่จะพี่
ลงไหมลงไหม
มันปลูกยังไงใจวิธี
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วว่า
ธรรมดาเลยครับว่าได้ยังบาง
สุกไหมลูกออกไหม
ไออันนี้ซุกอันนี้ซุกนั่งเงี้ย
แล้วว่ามันหอมไหม
โอ้ยมันหอมมากเลย มันสุกคือว่าล่ะค่ะ
จับอัน
น้องยุ้ยพี่เอาของลูก
บางพวกมันจะเอาไปลงกันนั่นให้มันนั่นมันก็จะเขียนเป็นผู้นายกผู้รามัด
ข้างบนน่ะคือมันเขียวเด้อ๋อมันมองไม่เห็น
หลายเอาปลูกบ่ได้
มันดีแล้วมันยอดทั้งหลังมันบังพุ่งไง
สะดอกงามมัน
อะโวคาโด
เห็นมือเห็นเลย
เห็นเบิดเลย
สวนเตอร์ดีอย่างนึงเนี่ย
ทำไมได้กินแล้ว นั่น ให้เครดิตกันอีวะ
เอาพี่ยุ่นเอาเลยบอกพี่ยุ่นเอาคนละเครื่อง แกมา หยิบมา
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับอร่อยอร่อยมาก
ครับกรอบกรอบ
ต้องบอกว่า ทุเรียน
เดี๋ยวพูดคำว่าสวนแก้วตา พร้อมกันหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม
สวนแก้วตา
เดียวได้ล่ะ
4 โลขึ้นบ่
อุ้ยเกินค่ะ
บอก
เกินแล้วครับ
เอาไปเดิมไปเดิม
ลูกแรกประเดิมครับครับผม
ขอให้ออกมันหมันอีก
ไอ้มันหมานด้วยครับได้ยกถือผมเป็นผู้ประเดิมได้ยกประเดิมน้ำกัน ครับ
ไอ้จอยเลี้ยงลูกเด้
เพิ่นสิได้กินน้ำกันแล้วแม่เพิ่น
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอา
กินผู้เดียวอิ่มเลยเนี่ย
มันยังว่าท่านไข่อยู่ เฮาเด้อเดี๋ยวให้คนขึ้นสูงๆเนี่ยมันจังมันจังย่นได้ไกล
เจ้าของสวน
บ่เป็นเนาะเอ้าหนึ่งสองปุ๊บนี่นี่เพิ่นไหมความปาดครับ
มามาเอาครับช่วยกันครับช่วยกัน
เอาท่านสสอยู่ทางผิดนะคะท่านสส
ไม่ถือได้เลยนะถือเลยนะ
ย้อนมือเลย
เอาจับเราผมเบิ้งเราก็ได้
มาที่อันตรายที่ท่านเลย
ก็ถึงก้านบ่
ปั๊บโอ้ได้ลูกจ้างแล้วได้ลูกจ้างคนจำได้แล้วเออล่อง
อัดเสือกก่อนนะท่าน
บ่ท่านต้นพี่
พี่แม่ใช่ไหม
มันก็สอทอป้ายแดง
ตกต้นทุเรียนสูง
ตกต้นทุเรียนเลือกตั้งซ่อม
เลือกตั้งซ่อมไม่ซ่อมหรอก
อาโยน
โยนได้โยนนะ
โอ้หน่วยกล้าหมดเลยนะเฮ้ยแกจะสู้เห็นบอลมันออกเรื่องแมนเลยนะหนึ่งสอง
โอ้ยออฟฟี่
เที่ยวกันอันนี้คุณ
เอาเลยครับ
ได้เราจะสนัดโอ้ดอก
มือบางหนาเพื่อนอะไร
ปาดเชือกแม่ฟัง
โอเค
กระสอบกระสอบเบิ้งเบิ้งก็เห็นเบิ้ง
โอ้ยหน่วยละอันหน่วยละร้อยเนาะเหมา
ไป
โดนเลยบ่
ไป แจจัดสูตรมันบ่มีน้ำมันแจจัดสูตรบ่มีน้ำพ่อซื้อเสงี่ยมอรชาครับ
โอเคครับเราปลูกสวนทุเรียนนี่มาจากปีเลยครับ
ไอ้แต่ผู้ว่าไกรซ้อนกองตลาดประมาณ4 6 7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีเนาะครับ
ครับ
เราได้พันธุ์ทุเรียนนี่มาได้ใส่ครับ
อยู่ตลาดครับ
อยู่ตลาด
ต้นละ80 บาทครับ
โอ้ซื้ออยู่ซื้อตลาดกาฬสินธุ์เท่านี้บ่ครับ
งานกระชาดกระซินครับ
โอ้ครับบาดนี้เฮาเอามาปลูกนี่มีประสบปัญหาหยังบ่ครับ
ปัญหาก็คือบางเทื่อก็คือมีแมงมีหยังธรรมดาครับ
ผลผลิตนี่เริ่มมีเนี่ยตอนช่วงปีใดที่เฮา
ปีกายครับ
หลังจากที่เฮาปลูกได้จักปีครับ
หลังจากมาจาก6 ปีครับ
6 ปีได้ผลผลิตแล้วนะครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงครับ
อันนี้กับปุ๋ยธรรมชาติหรือว่า
ธรรมชาติกับปุ๋ยธรรมดากับพี่ตะพวกบ่ได้ใส่มากมายครับ
ปีนี้เป็นปีแรกที่ดกนะครับ
เจ้า
โอ้
ปีแรกครับ
ซื้อสวนยังก็พอ
สวนน้องแก้วตาครับ
โอ้ฝากนะครับฝากอันพี่น้องวันนี้ว่าเที่ยวพ้นอยากเขามาชมครับ สามารถโทรเบอร์ใดเราก็อยู่บ้านใดบ้านเลขที่ใดนะครับ
18 หมู่ 5บ้านนานไอหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 0874703987
โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ครับก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิด ประเดิมนะฮะอย่าว่าเรียกว่าเปิดเลยพร้อมกับท่านนายกเทศบาลตำบลเหนือ แล้วก็ท่านปลัดเทศบาลตำบลเหนือพร้อมทั้งคณะทุกคนครับ มาดูสวนทุเรียนที่ประสบความสำเร็จของ อยู่ที่บ้านนาด ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ต้องยอมรับฮะว่าวันนี้ท่านปลูกแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็รสชาติอร่อย ก็เชิญนะครับมารับประทานที่ เทศบาลตำบลเหนือท่านนายกท่านกำนันท่านปลัดพร้อมจะให้บริการทุกท่านครับอร่อยมากครับอร่อยจริงๆมันเป็นทุเรียนรุ่นแรกที่เกิดผลทำให้ความอร่อยปรากฏอยู่ในเนื้อทุเรียนตลอดครับขอบพระคุณครับ เชิญท่านนายกมาเนี่ย
โอเคเลย ผ่าน รสชาติผ่าน
ข้าวอยู่จ้านี่แน่
นี่
ไปให้
กินน้ำกันกินน้ำกัน
หอมนุ่ม
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
อยู่นี่เลยกินอีกอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จำ เนี่ย ท่านนายกครับไอ้ถ้าทุเรียนเนี่ยถ้ามันออก ช่วง1 ถึง 5 ปีเนี่ยมันสิแซ่บพอดินมันยังมี
ฝากสวนหน่อยครับ
ค่ะฝากสวนทุเรียนน้องแก้วตาด้วยนะคะบ้านนาดหมู่ 5 ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะเนื้อแน่นหอมหวานอร่อยค่ะยังไงเชิญชิมนะคะใกล้เมืองค่ะขอบคุณค่ะ